สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับ Zyo Books ทุกคนนะครับวันนี้ก็ ยังคงมีคลิปเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะฮะ ยังคงเป็นเรื่องของปรัชญาสโตอิกสำหรับนักเทรดอยู่นะครับเป็น EP ที่ 5 นะครับอำนาจในการเลือกนะครับ นี่ก็เป็น อีกหนึ่ง key สำคัญครับของ ปรัชญาสโตอิกที่สอนเราครับผมว่าดีนะคือ ถ้าเราเข้าใจว่าแท้จริงแล้วนั้น เรามีอำนาจในการเลือกมันจะทำให้เรา มีความสุขแล้วก็ มีความยั้งคิดยั้งทำมากขึ้นนะครับ อำนาจในการเลือกก็บอกว่านะในปรัชญาสโตอิกก็บอกว่า แม้ว่าเราจะเหลือเพียงอำนาจในการควบคุมจิตใจ จริงๆนะก็บอกว่า สิ่งที่เราควบคุมได้มันมีน้อยมากครับมี ร่างกายที่เราว่าเป็นของเราก็ไม่ใช่นะครับเราควบคุมได้ครึ่งอาจจะไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำไปครับแล้วก็ที่สำคัญคือ เราใช้งานเขาน้อยมากครับนะฮะร่างกายนะฮะ ส่วนคนอื่นนั้น เราควบคุมไม่ได้เลยครับปัจจัยอื่นคนอื่นสิ่งแวดล้อม เราควบคุมได้น้อยมากครับ มีอยู่สิ่งเดียวที่เราสามารถควบคุมได้มากสุดก็คือจิตใจครับจิตใจ บอกว่า แม้ว่าเราจะเหลือเพียงอำนาจในการควบคุมจิตใจก็ถือว่าเป็นอำนาจที่ล้นเหลือแล้วเพราะมันคือ ความสามารถที่จะตัดสินได้ว่าเหตุการณ์ภายนอกอะไรบ้างที่จะมีความหมายกับเราครับ ความสามารถในการเลือกในการมีวิจารณญาณ นี่คือสิ่งที่มนุษย์มีเหนือกว่าสัตว์นะครับ เราไม่สามารถเลือกเหตุการณ์ภายนอกได้แต่เราสามารถเลือกได้เสมอว่า จะตอบโต้หรือตอบสนองกับมันอย่างไรครับ เหตุการณ์ภายนอกนั้น ด้วยความที่เราควบคุมไม่ได้ครับมันจึงเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญครับ ดังนั้นเรา ต้องรู้จักตอบสนองมันครับ เลือกที่จะตอบสนองมัน ว่า คือเขาบอกว่า เมื่อไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องไม่สำคัญมันจะเป็นกลางครับมันจะเป็นกลาง ไม่มีบวกไม่มีลบนะครับมีแต่เราเองครับที่ให้ค่ามันเป็นบวกหรือลบนะครับนี่ฮะ นี่เป็นสิ่งที่สโตอิกสอนนะครับคือ สิ่งอะไรก็ตามที่มันไม่ใช่ไม่ขึ้นอยู่กับเรา สิ่งใดก็ตามที่เราควบคุมไม่ได้มันจะ ไม่มีบวกไม่มีลบครับมันจะเป็นกลางครับ มีแต่เราเองเท่านั้นที่เป็นคนให้คุณค่ามันว่าบวกหรือลบดังนั้นเนี่ย เรามีสิทธิ์เลือกได้นะว่าจะยอมให้มันเป็นลบหรือเปล่าหรือเป็นบวกหรือเปล่าครับนะฮะ เขาบอกว่า เราต้องเลือกนะว่าจะเป็นเหยื่อต่อสถานการณ์ ที่ให้สถานการณ์นั้นมัน พาเราขึ้นรถไฟเหาะ หรือ เราจะเป็นคน เลือกวิธีการที่จะรับมือกับเหตุการณ์นะครับคือพูดง่ายๆคือว่าถ้าเรา ตกเป็นเหยื่อหรือใช้อารมณ์ตามเหตุการณ์นั้นน่ะเราก็จะตกเป็นทาสของเหตุการณ์ให้เหตุการณ์มันชักพานำไปไหนขึ้นเขาลงเหวไงก็ได้ครับนั่น เราเป็นผู้ตามเหตุการณ์นั้นแต่ว่าเมื่อไรก็ตามที่เราเลือกที่จะ ตัดสินเหตุการณ์โต้ตอบหรือว่าตอบสนองเหตุการณ์ ให้มันดีกว่าเดิมได้นั้นเราก็จะกลายเป็นนายเหนือเหตุการณ์นั้นครับสำคัญนะครับส่วนคนส่วนใหญ่นั้น มักจะ เอาง่ายกันกับดราม่าแล้วกัน คนส่วนใหญ่มักตกเป็นเหยื่อดราม่าครับให้ดราม่าชักนำใครๆก็ตามที่สร้างดราม่ามาก็จะ ไหลไปตามดราม่านั้นกลายเป็นที่แบบ ถูกอกถูกใจของคนสร้างดราม่านั้น ซึ่งจริงถ้าเราเป็นคนอีกมุมหนึ่งนะ เราใช้โซอิกเราจะมองว่า อะไรก็ตามที่มันควบคุมไม่ได้มันก็กลายเป็นมันก็เป็นกลางของมันเอง เขาให้เขาชักนำไปก็เรื่องของเขาครับแต่เราอยู่ของเราเนี่ยครับ มันจะทำให้เรา ไม่ตกอยู่ไม่เข้าไปอยู่ในพายุหมุนของเขาครับนะฮะ ใครก็ตามครับที่ คิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อ เขามักจะเป็นคนที่มีความทุกข์เสมอ เป็นคนที่พ่ายแพ้ตลอดกาลครับ ดังนั้นเนี่ย เราต้องเลือก ที่จะไม่รีบตกเป็นเหยื่อไวเกินไปนะครับ <laughs> นี่เป็นสิ่งที่โซอิกสอนนะครับคือเราต้องอย่าได้ รีบถลำ หรือ รีบตกเป็นเหยื่อไวเกินไปครับ ให้มองไว้นี้ครับว่า เหตุการณ์ก็คือตัวกระตุ้นครับ ก่อนที่เราจะตอบสนองนะมันจะมีเหตุการณ์มีตัวคุณแล้วก็มีการตอบสนองมันมี3ช่วงมันจะมี3เขามองง่ายเป็นหลัก3หลักครับ1หลัก1คือเหตุการณ์หรือตัวกระตุ้นครับ2คือช่องว่างคือตัวคุณครับ3คือการตอบสนองมันเป็นหลักเหมือน1 2 3ครับนะครับ คุณอย่าได้รับตัวกระตุ้นมาแล้วตอบสนองเลยแต่ให้หยุดก่อนครับ ถ้าคุณอยากเพิ่มอำนาจในการตัดสินใจนะเพิ่มอำนาจในการตอบสนองนั้น ให้มัน ฝึกสังเกต ตัวกระตุ้นครับ แล้วก็ฝึกสังเกตปฏิกิริยาที่เรา เกิดขึ้นทันทีอยากตอบสนองทันทีนั้นครับ แต่อย่าเพิ่งไปลงมือทำครับเห็นครับว่าเวลาเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเราจะมีความตะหงิดในใจใช่ไหมครับตะหงิดในใจจากนั้นอ่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่มีสติคุณก็จะทำตามใจคิดทันทีเลยแต่ นั่นเป็นวิถีของเหยื่อครับ ให้คุณ มีการยับยั้งชั่งใจก่อนว่าเนี่ยเกิดเหตุการณ์ขึ้นเราคิด ให้ อยู่ที่ความคิดก่อนอย่าให้มันออกกลายเป็นการกระทำครับนั่นแหละครับ ถ้าคุณตามสติ ตามความคิดทันมีสติ ตามความคิดทันคุณจะ เป็นคนที่มีทางเลือกครับเป็นคนที่มีทางเลือกมากขึ้นและคุณจะตอบสนองได้ชาญฉลาดมากขึ้นครับนี่เป็นสิ่งที่สโตอิกสอนนะครับ ในทางการเทรดนะครับพี่มาร์กเองเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับการเลือกนะครับผมไปคัดมาจาก Twitter ว่าเนี่ย คือ การทำผิดนั้นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับแต่ว่าการที่คุณยังคงทำผิดพลาด การที่คุณยังคงอยู่ในความผิดพลาดนั้นคุณเลือกเองนะว่าคุณทำคุณยอมเป็นเหยื่อนะฮะนี่เป็นสิ่งที่พี่มาร์คบอกนะครับ มี3ทางเลือกครับที่จะ ชี้วัด ความสำเร็จและก็ความสุขของคุณนะครับคือ1สิ่งที่คุณโฟกัสและก็ สิ่งที่คุณให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกครับ2คือ คำถามที่คุณตั้งคำถามครับ3ความหมาย ที่คุณ ให้กับเหตุการณ์นั้นๆครับคุณค่าที่คุณให้กับเหตุการณ์นั้น นะฮะนี่เป็น3สิ่งครับถ้าคุณ มีการตั้งคำถาม3เรื่องเนี่ย เอาไว้เป็นประจำเลยนะ มันจะทำให้คุณ มันจะวัดได้เลยว่า คุณจะมีโอกาสสำเร็จหรือมีความสุขมากกว่าคนอื่นนะครับ นี่เป็นสิ่งที่พี่มาร์คจริงๆมีเยอะนะครับแต่ว่า ผมลืมแล้วผมแปลไม่ออก <laughs> ก็เป็นเรื่องราวของการเลือกแล้วกันครับว่าจริงๆอ่ะการเทรดนะ มันก็ เป็นทางเลือกนะบางคนเนี่ยนะเวลาขาดทุนมา ไม่ยอมเลือกครับว่าจะต้องตัดขาดทุนหรือจะอะไรก็ตามไม่ยอมลงมือทำครับ บางคนวางแผนว่าจะต้องตัดขาดทุนแล้วแต่ ไม่ยอมครับไม่ยอมทำตามแผนตัวเอง ไม่ยอมรีบตัดขาดทุนแต่ว่าปล่อยให้การขาดทุนนั้น มันเป็นเหตุผลในการ ทำให้ตัวเองเป็นเหยื่อครับแล้วก็ เอาเหตุผลเนี้ย ไปต่อว่า ไปด่าว่าหุ้นไปด่าว่าผู้บริหารไปด่าว่าเจ้ามือซึ่งมันเป็นสิ่งที่ พยายามไปก็ไร้ความหมายครับ ความจริงแล้วการเทรดนั้นมันเป็นเรื่องของการรับผิดชอบต่อตัวเองครับ คุณต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่คุณทำครับ ถ้าคุณรับผิดชอบนะถ้าคุณมีการวางแผนมีการคิดเป็นซีนารีโอไว้ ถ้าทางดีหรือทางแย่นั้น ถ้า มันต้องมีตั้งแต่มันจะเป็นแผนนะครับตั้งแต่ว่าคุณซื้อตรงไหนใช่ไหมคุณจะขายตรงไหนคุณต้องมีครับคุณจะซื้อเท่าไหร่เนี่ยมันเป็นแผนคุณ มันอยู่ในการควบคุมหมดเลยครับถ้าคุณสามารถทำสิ่งที่คุณควบคุมได้ก่อน แล้วคุณวางแผนแล้วคุณทำตามแผนนะ โอกาสที่คุณจะตกเป็นเหยื่อมีน้อยมากครับ โอเคแหละมันก็มีหลายครั้งที่คุณผิดพลาดแต่ว่าเมื่อคุณยอมรับว่าเนี่ยจริงๆมันมาจากตัวคุณนะคุณรับผิดชอบปั๊บเนี่ย แล้วคุณทำตามแผนคุณเอาตัวรอดเอาไว้ได้ก่อนเนี่ยโอกาสคุณเป็นเหยื่อก็ไม่มีครับโอกาสที่คุณจะสำเร็จและมีความสุขก็จะมีมากขึ้นนะครับ ก็เท่านี้นะครับนี่เป็น ข้อคิดดีๆที่ปรัชญาสโตอิกสอนเราครับ ก็ ดีนะครับผมเอามาจากเล่มนี้นะเป็นไอเดียนะครับแล้วก็มาต่อยอดกับของนักเทรดนะครับก็ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ